กาแฟส้ม ที่กินกาแฟส้มไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้รับข่าวดีนะครับทุกคนเลยต้องกินกาแฟส้มครับ ถึงเราจะไม่ได้ไปกินถึงรามคำแหงนะครับแต่เราก็กินอยู่ที่นี่ก็ยังดีนะครับ นี่กาแฟส้ม ส่วนนี้ charcoal charcoal เหรอ charcoal คืออะไร
ชาโก้ชาโก้
charcoal คืออะไร
ก็คือ โกโก้ผสมชาเย็น
อร่อยปะ ลองกินดิ กินยังอ่ะ
กินแล้ว
ทำไมหน้าตาไม่เหมาะจะกินของแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอย่างนี้เลย
แซ่บ
ปกติกินแต่ชาเขียวมานะกินไหมมานะให้มานะกินหน่อยเลย ให้มานะกินหน่อย
มานะไปกับพี่ตลอดเลยนะ
เออช่วงนี้เต๋าใส่เสื้อแต่มานะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พอดีว่าเสื้ออยู่บนรถบัส
<laughs> ซ้ำไปซ้ำมา นี่ฮะ
มีสองตัว
ความสุขของผมคือผมได้มากรุงเทพครับทุกคน <laughs> ได้มากรุงเทพแล้ว กาแฟส้มครับเมื่อวานนี้ใครได้รับข่าวดีเหมือนผมบ้างครับทุกคนผมได้กินกาแฟส้มแล้ว <laughs> ส้มจงเจริญ
ตอน
อะไรนะ ขอบคุณในการติดตามนะครับ